ขั้นตอนต่อมานะคะ เมื่อลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นการขั้นตอนการลงแป้งฝุ่นหรือแป้งแข็งนะคะ เดิมครูแอมก็ใช้แป้งฝุ่นนะคะ ถ้าใครผิวมันมากๆเนี่ยนะคะ ก็แนะนำให้ใช้แป้งฝุ่น จะช่วย ดูดซับความมันและช่วยคุณคุมมันได้ดีกว่านะคะ แต่เนื่องจากว่าครูแอมมาเป็นผิวธรรมดาผิวผสมเนาะแล้วก็หน้าไม่ได้มันนะคะ ก็จะชอบ ใช้นะคะ แป้งแข็ง ผสมรองพื้นไปเลยนะคะ ก็จะเป็นสูตรที่เป็นสีเดียวกับหน้า สี sand สีเดียวกับสีรองพื้นเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี แป้งแข็ง สีเข้มอีกหนึ่งสี เอาไว้ทำ contour เช่นกันนะคะ contour ก็ทำเฉดหน้าเหลาหน้าเรียวนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าครูพูดว่า contour หรือว่า highlight shading ให้เข้าใจว่าวิธีการทำ contour ก็คือการทำหน้าเรียวนะคะ ภาษาศัพท์เดิมจะเรียกว่าการ shading highlight การ shading ก็คือการ ลงเฉดอะเฉดหน้าคือลงสีเข้ม บนใบหน้าเพื่อทำให้เรียวขึ้น ส่วน highlight light แสงสว่างใช่ไหมคะ light ก็คือทำให้หน้าพุ่งขึ้นด้วยแสงที่สว่าง มันจะมีจุดของการทำแต่ละใบหน้า ลงไม่เหมือนกัน แต่จะมีหลักที่แบบว่า ลงแล้วรอดนะคะ หลักๆให้ ในคลิปต่อๆไปนะคะอันนี้วิธีการลงแป้งแข็งในขั้นตอนนี้นะคะ หรือใครมีแป้งฝุ่น อุปกรณ์ที่จะต้องมีถ้าคุณมีแป้งฝุ่นนะ ก็คือจะมีพัฟอยู่ในแป้งฝุ่นอยู่แล้วใช่ปะ สาวๆผิวมัน หรือว่าสาวผิวผสมที่ค่อนข้างมัน แล้วก็จะต้องไปงาน outdoor หรือว่างานอะไรที่จะต้องเอาอยู่ทั้งวันทั้งวันอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำให้ใช้แป้งฝุ่นดีกว่านะคะ แป้งฝุ่นยี่ห้อที่เป็นยี่ห้อเดียวกับรองพื้น เขาก็จะเซ็ตตัวกันได้ดีกว่า เขาทำกันมาได้เนื้อให้มัน match กัน อันนี้ครูใช้รองพื้น Artistry ครูก็จะใช้แป้งฝุ่นของ Artistry โอเคไหมคะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ครูแค่แต่งหน้าออกกล้องเท่านั้นนะคะ ดังนั้นครูไม่ได้ใช้แป้งฝุ่นเลยนะคะ แต่จะสอนเพื่อบางคนจะได้รู้ไว้เขาจะมีพัฟมาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ วิธีการใช้แป้งฝุ่นนะคะ คุณเคาะ ออกมา จะมีแป้งติดอยู่ที่พัฟแบบนี้ ถ้าพัฟดำแล้วกรุณาซักด้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้นานนะคะเพิ่งเห็น แล้วคุณก็เคาะ เคาะแบบนี้ถ้าใช้เองก็ได้ แล้วดูว่ามันออกเปล่า ก็จะออกมาประมาณนึงนะคะ ก็ใช้ได้แล้ว เราไม่ได้ไปแต่งหน้าคนอื่นนะคะ เนี่ยแล้วก็ปาดปาดเนี่ยเขาก็จะมีอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วอย่าเพิ่งลงหน้าอย่าเพิ่งลงหน้า ทำการ ให้ฝุ่นแป้งเนี่ยเขาลงไปอยู่ในพัฟนะคะ แล้วก็จะไม่เกาะเป็นก้อนบนหน้าเราและไม่แห้งกรังไว้บางจุด เขาเป็นสสารไม่ได้มาอยู่ที่มืออยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ลงไป ค่อยๆไล่ทีละบริเวณนะคะ เวลาแต่งหน้าเนี่ยให้ไล่โซนนะคะ ให้ลงที่ U โซนก่อน ทั้งสองข้าง ข้างเดียวสิ คุณลงข้างเดียวนะ เพราะอีกข้างหนึ่งคุณจะลงแป้งแข็ง ทำแบบนี้นะคะ สำหรับผิวธรรมดาผิวมัน แล้วก็วันที่จะต้องออก outdoor ที่ต้องการการแบบคุมมันล็อกผิวหน้าขั้นสุดนะคะ ก็จะลองเยอะแบบว่าเยอะแค่ไหนคะครู ถ้าแบบว่าจะล็อกขั้นสุดจริงๆนะคะ ลงแบบนี้ไปแล้วก็ใช้หลังมือปาดแล้วแบบว่าจะต้องไม่รู้สึกถึงความเหนียวมันเลยนะคะ นั่นคือล็อกหน้าขั้นสุด แล้วเวลาลงแป้งฝุ่นนะคะ กรุณาลงให้เร็ว คืออย่าไปลองพื้นหน้าเสร็จแล้วก็ลอยไปทำอย่างอื่นนะคะ รองพื้นที่มันอยู่บนหน้าเราพอเราลงไป พอเราไปทำอย่างอื่นนะคะ มันบางครั้งมันจะเกิดรอย จะเกิดรอยแตกรอยระแหงนะคะได้ นะคะ มันแล้วถ้าเราลงแป้งลงไปมันก็จะล็อกแล้วก็จะเป็นรอยแบบนั้นนะว่าทำไมลงไม่สวยอะครูลงรองพื้นเสร็จแล้วรีบลงแป้งนะคะ อ่ะส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะครูจะใช้แป้งแข็ง แป้งแข็งเนี้ยนะคะเขาก็จะ ผสมรองพื้นด้วยก็เหมือนเติมรองพื้นเข้าไปอีกนะคะครูก็จะเติมอีกข้างหนึ่งแต่ว่าจะเป็นสูตรที่แบบว่าบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็อันนี้เป็นออร์แกนิกด้วย ครูชอบกลิ่นคุณเป็นคนมีปัญหากับกลิ่นถ้าคุณไม่มีปัญหากับกลิ่นคุณก็ใช้ยี่ห้อเลือกใช้ยี่ห้อที่คุณถูกจริตได้แต่เนื่องจากครูเป็นคนที่มีปัญหากับกลิ่นใช้ไม่เยอะลองมาเยอะแล้วสุดท้ายเนี่ยใช้ไปนิดเดียวก็ทิ้ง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 นะคะแล้วเนี่ยเป็น Artistry เป็นยี่ห้อเดียวที่ครูใช้หมดนะคะใช้หมดทั้งรองพื้นทั้งแป้งแข็งนะคะ แต่ตัวแป้งฝุ่นอ่ะครูจะบอกนิดนึงมันมีปัญหาทุกยี่ห้อคือ พอเสร็จแล้วเนี่ยมันจะใช้ไม่หมดอันนี้คือปุกเก่า มันจะมีปัญหาเนี่ยค่ะรูเนี้ย ตันเป็นทุกยี่ห้อเลยนะคะครูก็ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ก็อาจจะใช้เข็มหรือไม้จิ้มฟันนะคะมาล้วงได้นะคะก็จะใช้มันหมดได้แต่นี่เป็นจะบอกว่ามันเป็นทุกยี่ห้อนะคะที่พอใช้ไปแล้วเนื่องจากแป้งฝุ่นนะคะใช้จริงๆแล้วจะประหยัดกว่าแป้งแข็ง นะคะเพราะเขาจะใช้ได้นานมาก นะคะนานกว่าประหยัดกว่านะคะถ้าเทียบกันด้วยอัตราส่วนที่เท่ากันแต่แป้งแข็งมันจะสะดวกกว่าแล้วก็พกไปเติมระหว่างวันได้ง่ายด้วยนะคะ แล้วเวลาครูแต่งหน้าออกกล้อง บางครั้งครูไม่ใช้รองพื้นครูใช้แป้งแข็งเลยด้วยซ้ำถ้าคุณดูแลหน้าให้ดีๆทำได้นะคะ อันนี้ก็จะมาลงให้ดูนะคะ อ๋ออุปกรณ์อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเขามีง่ายสุดเขามีฟองน้ำมาให้อยู่ละใช้ฟองน้ำได้เลยแต่ถ้า คุณรู้สึกว่าอยากลงให้มันบางเบาสุดๆคุณใช้พู่กัน แล้วพู่กันนี้นะคะให้คุณเขาใช้พู่กันที่ดีนะคะที่หลักอันนี้เป็นพู่กันของ Artistry นะคะรู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังผลิตใหม่ที่จะออกล็อตใหม่มาขายนะคะซึ่งรุ่นที่ครูซื้อเนี่ยมันไม่มีขายละตอนนี้นะคะมันหมดไปนานแล้วมันหมดรุ่นไปนานแล้วนะคะมันขายเป็นเซตแบบมืออาชีพเลยนะคะ 3,000 บาท นะคะเป็นเซตถือว่าถูกแล้วนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นคุณไปซื้อแปรงดีๆตามเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะแค่พู่กันอันใหญ่สำหรับ ลงหน้าเนี่ยนะคะก็ราคาหลักพัน 2,000 แล้วแค่ชิ้นเดียวนะแต่อันนั้นดีนะคะให้ใช้พู่กันหลักพันขึ้นไปดีแล้วนะคะถ้าใช้พู่กันไม่ดี อย่าใช้เลยนะคะถ้าใช้พู่กันไม่ดีใช้ฟองน้ำที่เขาแถมมาหรือว่าใช้มือของคุณเถอะนะคะ เพราะมันไม่ดีกับผิวหน้าคุณแล้วมันก็ไม่ได้แต่งหน้าเราสวยด้วยนะคะ นุ่ม แล้วมันก็จะไม่ค่อยกินเนื้อเครื่องสำอางค่ะพู่กันที่ดีนะคะมันดียังไงก็ไปลอง test ดูกับคนที่มีแปรงระดับ Counter Brand Top 5 ของประเทศเงี้ยค่ะ MAC นะคะ Artistry นี่ก็ติด Top 5 นะคะยอดขายแล้วก็คุณไปลองเนื้อดูอ๋อไปสัมผัสอ๋อแบบนี้นะเรียกว่านิ่ม แบบนี้เรียกว่าดีนะแล้วคุณจะไปลองแปรงยี่ห้ออื่นๆคุณไปลองจับดู นิ่มไหมดีไหม คือครูบอกว่าครูลองทดลองสั่งซื้อแปรงแต่งหน้าออนไลน์มาพอสมควรเลยนะคะที่แบบโอ๊ยถูกจังเลยสวยจังเลยแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ ทิ้งค่ะแจกบริจาคนะคะเพราะว่ามัน ครูเคยใช้ของดีมาแล้ว แล้วครูรู้ว่าพอครูไปใช้นั้น มันแต่งหน้าสวยไม่ได้ เอางี้นะคะมันแต่งหน้าแล้วสวยไม่ได้ มันจะดูไม่สวยอะค่ะ นั่นนะคะหนึ่งเทคนิคนะคะเลือกแปรงที่ดีถ้ามีแปรงก็ใช้แปรงนะคะ แปรงก็จะลงมาเนี่ย แล้วก็จะดู ความหนา จะน้อยกว่านะคะแล้วก็ความฟุ้งทั่วใบหน้าเนี่ยก็จะมีมากกว่าสามารถใช้ได้ทั้งแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งแข็งเลยนะคะ เขาก็จะดูบางเบา เหมาะสำหรับคนผิวแห้ง นะคะและผิวผสม แต่ผิวมัน ถ้าวันนั้นคุณไม่ต้องการให้หน้ามันฉ่ำไม่แนะนำให้ทำแบบนี้โอเคนะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หรือว่าจะใช้ ฟองน้ำก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใช้แป้งดี ฟองน้ำที่เขาแถมมาก็จะดีด้วย ฟองน้ำที่ดีจะนุ่มๆค่ะ นุ่มๆ แล้วก็ไม่ค่อยกินเนื้อเครื่องสำอางนะคะ ฟองน้ำที่ไม่ดีจะมีกลิ่นเหม็นแข็ง แล้วก็กินเนื้อเครื่องสำอาง มัน จะ กินลงไปในเนื้อมันไม่มาอยู่บนหน้าเรา แล้วก็ทาเครื่องสำอางไม่ติด ทาแป้งเราไม่ติดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จบวิธีการลงแป้งเรียบร้อยแล้วค่ะ